อ่ะ ทีนี้ลำดับที่หกนะครับ พี่เอามาเพิ่มเติมให้ พี่เอามาเพิ่มเติมให้นะ น้องๆ ดูตามชีตนะ เห็นไหมลำดับที่หกในชีตของน้องคือ age จริงไหมครับ พี่ขอให้น้องๆขีดเส้นออกมาข้างนอกโอเคป่ะ เป็นลำดับที่หกนะข้างนอก ดังนั้น age จะกลายเป็นลำดับที่เจ็ดนะครับ โอเคป่ะ เข้าใจนะ อ่ะ ตรงนี้นะครับ พี่เอามาเพิ่มเติมให้ เขียนว่า most other quality นะครับ คุณภาพอื่นๆคืออะไรอะพี่ คืออะไรอะครับ เช่นนะครับ นี่เลย famous easy friendly อะไรพวกนี้นะครับ คือด้วยความที่บอกว่า อ่ะ famous นะครับ ตัวอย่างแรกนะ famous famous มันถูก มันจะจัดอยู่ในกลุ่ม opinion ได้ปะฮัลโหล ฮัลโหล เออ ถามว่าทำไมล่ะ opinion คือความคิดของเรานะครับ คือเราคิดว่ามันสวยว่าคิดว่าคิดว่ามันน่ารักหรือเปล่า แต่ในขณะเดียวกันน่ะคำว่า famous คนคนหนึ่งจะ famous ได้เขาต้องมีอะไรครับ
หลายคนคิด
อ่ะ สมมตินะ Lady Gaga เขา famous เพราะอะไรครับ
เพราะว่าคนชอบ
เพราะเพราะเขาบ้า ไม่ใช่นะครับ เพราะเพราะเขาแต่งตัวประหลาดนะครับ เออ จริงไหม คือมันเป็นอะไรที่คนหลายๆคนจะเห็น อืม มันเป็นคุณภาพแบบอื่นๆ ที่ไม่ที่ไม่ได้จัดอยู่ใน opinion นะครับ easy เรามองว่าการบ้านอย่างหนึ่งมันง่าย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราอาจจะทำมันมาแล้วหรือเปล่า ไม่รู้นะครับ ช่างมันเถอะนะครับ โอเค อันนี้โอเคป่ะ เป็นมิตรอะไรพวกนี้นะครับ ทีนี้ลำดับที่เจ็ดอะไรเอ่ย age นะครับ อะไรอะ อายุ old new นะครับ เป็นต้นนะครับ อ่ะ ต่อนะครับ แปดอะไรเอ่ย เชฟ บัก ไม่ใช่นะครับ ฮัลโหล ขอบคุณที่ขำนะครับน้อง พี่เล่นมุกนี้มาหลายห้องน้องเงียบนะครับ น้องตั้งใจจดมากอ่ะ โอ้ขอบคุณครับที่คุณเก็ตนะครับ อ่ะ ทีนี้รูปร่างนะครับ รูปร่าง รูปร่างอะไรเอ่ย รูปร่าง วงกลม เออ นั่นแหละครับ รูปร่างทางเรขาคณิตอะไรพวกเนี้ย อ่ะ น้องเขียนเพิ่มเติมเองก็ได้นะ ถ้านึกออกนะครับ นะครับ อ่ะ ลำดับที่เก้านะครับ อะไรเอ่ย color คันหูหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ เฮ้ย อะไร อะไรกันเนี่ย ไม่ใช่นะครับ อ่ะ black yellow เต๊ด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 โอเคป่ะ มากมายนะครับ อ่ะ อันสุดท้ายนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ อันที่สิบนะครับ
ตาหมอโจ้เนี่ย
ฮะ
นั่งหมอโจ้
อ่ะ อันที่สิบนะครับ พี่เอามาเพิ่มเติมให้น้องขีดเส้นลากไปเหมือนเดิมนะ
ซื้อแล้วไปนั่ง
อันที่สิบนะครับ
ซื้ออะไร อ๋อ
participle form นะครับ เออ มองเห็นปะอืม มันคืออะไรอะพี่ อ่ะ ดูตัวอย่างนะครับ อันเนี้ยน้องๆจะไม่ค่อยเจอหรอกในชีวิตจริงนะ น้องๆจะเจอในเรื่อง ถ้าสมมุติว่าเขาเอาเอาเป็นพูดถึง passive อะไรพวกเนี้ย น้องๆรู้จัก active passive ไหมครับ รู้จัก ขอบคุณครับที่น้องๆยังรู้ยังรู้จักนะครับ เออ นะครับ อ่ะ น้องๆจะเจอในเรื่องของ passive นะครับ แต่ยังไงพี่เอามาเพิ่มเติมให้ละกันเนาะ เผื่อเจอนะครับ เออ นะครับ ก็จดๆกันไว้นะกัน อ่ะ อ่ะ ต่อนะครับ ลำดับที่ สิบเอ็ด อะไรเอ่ย
Origin
origin นะครับ น้องๆรู้ไหมทำไมพี่ถึงเขียน สิบเอ็ด ด้วย ที เอช ทำไมไม่ใช่ เอส ที
ไม่ทราบ
ไม่ทราบ โอเค งั้นพี่ขอนอก อ่ะ เอาออกนะครับข้างบน อ่ะ <coughs> พี่จะเพิ่มเติมเนื้อหาตรงนี้ให้นิดนึงนะครับ อยากให้น้องๆรู้ไว้นะ และอย่าใช้ผิดเป็นอันขาดนะครับ อ่ะ เรารู้กันว่าลำดับที่หนึ่งเขียน เอส ที จริงไหม first ลำดับที่สองเขียน second จริงไหม จริงป่ะ ลำดับที่สามเขียน third จริงไหม ข้างหน้าง่วงป่ะครับ ง่วงป่ะ ไม่ง่วงนะ โอเค ดีแล้วนะครับ พี่เข้าใจว่า grammar มันน่าง่วง โอเค ช่างมันเถอะนะครับ อ่ะ ต่อมา ตรงเนี้ย สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จนถึง สิบ เนี่ยนะครับ จะใช้ ที เอช ทั้งหมดนะครับ โอเคป่ะ ทีนี้ สิบเอ็ด ใช้ ที เอช เพราะอะไรนะครับ เพราะเวลาเขียนนะครับ เป็นแบบนี้ โอเคป่ะ เข้าใจป่ะ เขาไม่ได้เขียนเป็น ten first นะครับ เขาเขียน the eleventh โอเคป่ะ ก็เลยใช้ใช้ ที เอช นั่นเอง เข้าใจไหมครับ อ่ะ สิบสอง อ้าว ไม่ใช่นะครับ พี่เราเล่นพี่เล่นผิด อ่ะ ทีนี้ สิบสอง เขาเขียนเป็นตัวเต็มว่าไงเอ่ย twelve นะครับ เห็นไหมลงท้ายด้วย ที เอช อีกแล้วนะครับ เห็นป่ะ เขาไม่ได้บอกว่า ten second นะครับ ไม่ได้บอกว่า สิบ วินาทีนะครับ ล้อเล่นนะครับ อ่ะ สิบสาม นะครับ ที เอช เหมือนกัน เพราะว่าอะไร เขียนตัวเต็มว่า thirteen เนอะ โอเคป่ะ ที เอช เหมือนกัน ดังนั้นก็เลยใช้ ที เอช นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าใช้ผิดเป็นอันขาดนะครับ พี่ขอร้องนะครับ เออ อ่ะ ตั้งแต่ สิบสี่ ลงมาจนถึง ยี่สิบ ก็ใช้ ที เอช ทั้งหมดนะครับ แต่ทีนี้พอมาเป็น ยี่สิบเอ็ด ปุ๊บ ยี่สิบเอ็ด เราเขียนลำดับที่ว่าไงเอ่ย
Twenty one
ลำดับที่นะครับ ไม่ใช่จำนวนนับนะครับ
Twenty first
twenty-first นะครับ โอเคป่ะ เห็นไหม มาลงท้ายด้วย เอส ที ก็เลยใช้ เอส ที นะครับ โอเคป่ะ เข้าใจนะ เข้าใจนะครับ เออ เพราะฉะนั้นอย่าใช้ผิดนะ ตอนนี้พี่เน้นเลยนะ ห้ามใช้ผิดเป็นอันขาดนะครับ เราอย่าไปกระเหรี่ยงใช้ให้เขาเห็นแล้วกันนะครับ คอยาวด้วยนะครับ โอเค พี่เอาออกนะครับ ฮะ อ่ะ จดไหม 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 อ่ะ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ เอ้ยตอบนิดนึงก็ยังดีนะ ขอร้องนะครับ พี่จะได้รู้ว่าน้องยังตื่นอยู่นะครับ อ่ะ โอเค origin ล่ะคืออะไรเอ่ย เช่น เชิญครับ แหล่งกำเนิดของมันนะครับ เช่นว่า พี่จะบอกว่าเพื่อนพี่เกิดที่อเมริกันนะครับ โอเคป่ะ เข้าใจป่ะ แหล่งกำเนิดของมันนะครับ หรือขนมที่เนี้ยถูกผลิตขึ้นในประเทศอเมริกานะครับ มันก็คือมาจากประเทศอเมริกาจริงป่ะ โอเคป่ะครับ ต่อนะ อ่ะ ลำดับที่ สิบสอง นะครับ materials นะครับ คืออะไร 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 คืออะไรเอ่ย วัสดุนะครับ เช่น golden หรือ plastic golden ชื่อพันธุ์หมาป่ะครับ ไม่ใช่นะครับ golden คือทำจากทองคำ โอเคป่ะ ไม่ใช่พันธุ์ golden นะครับ ที่เป็นหมานะครับ ไม่ใช่นะครับ อ่ะ ต่อนะครับ ลำดับที่ สิบสาม นะครับ จดเพิ่ม พี่เอามาเพิ่มเติมให้นะครับ type เป็นชนิดของมันนะครับ เช่น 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 อิเล็กทรอนิกส์นะครับ หรือ chemical อะไรพวกนี้ อ่ะ ถ้าสมมติว่าพี่จะบอกว่า พี่จะบอกว่านะครับ เขียนสีเขียวอ่อนมองเห็นไหมครับ
ไม่เห็นเลยครับ
อ๋อ โอเค โอเค เปลี่ยนใหม่นะครับ Mobile phone นะครับ is an electronic device โอเคไหมครับ ที่บอกว่าโทรศัพท์มือถือมันเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์โอเคป่ะ มันคือชนิดของมัน โอเคไหมครับ ฮัลโหล
ครับ
โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ อ่ะ เอาออกนะ ทีนี้มาต่อนะครับ อ่ะ ตำแหน่งสุดท้ายคืออะไร คือ purpose นะครับ purpose คืออะไรครับ แปลว่าอะไรเอ่ย ฮัลโหล วัตถุประสงค์ของมัน เออ นั่นแหละ นะครับ เช่น sleeping bed ถามว่าเตียงใช้สำหรับทำอะไรครับ
นอน
ใช้นั่งได้ปะ
ได้
ได้ แต่ในที่นี้บอกว่าใช้นอนนะครับ โอเคปะอ่ะ อีกตัวอย่างหนึ่ง เคยเห็นไหม พี่เชื่อว่าเราใช้กันทุกคนอะ
Alarm clock นาฬิกาปลุกก็ใช้ปลุก
น้องออกเสียงใหม่อีกทีได้ไหมครับ
Alarm clock
Alarm อะไรนะ อย่าตก L นะครับ น่าเกลียดนะครับ น้องจะเป็นคนที่หยาบคายขึ้นมาในทันที ถ้าน้องตก L ไปนะครับ Alarm clock นะครับ น้องยังใช้ไก่ปลุกอยู่อีกเหรอครับ สมัยนี้นะครับ เอาพี่ล้อเล่นนะครับ อ่า นะครับ เขาบอกว่าอะไร นาฬิกาใช้ปลุก โอเคไหมครับ มีใครยังใช้ไก่ปลุกบ้างที่บ้าน น้องแป๊บยังใช้อยู่เหรอครับ โอ้
นาฬิกาปลุกเป็นรูปไก่
อะไรนะครับ
นาฬิกาปลุกเป็นรูปไก่
อ๋อนาฬิกาปลุกเป็นรูปไก่นะครับ ช่างมันเถอะนะครับ โอเค ปล่อยมันไปนะครับ Let it be นะครับ นะครับ อ่ะ ทีนี้ โอเคไหม เพิ่มเติมมานิดนึงนะครับ อ่ะ เรามาดูในชีตเพิ่มเติมละกันนะครับ อ่ะ นี่เลย น้องเห็นตัว B ไหมครับ น้องๆจะขีดเขียนอะไรตามชีตนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวพี่จะอธิบายในชีตนี้ลงกระดาษนะ โอเคป่ะ อ่ะ นะครับ ข้อ B ข้อ B เขาบอกว่า
เร็วเนอะ
ฮะ อะไรนะครับ ถ้ามี ถ้ามี adjective และคำนาม ขยายนามอีกตัวหนึ่ง ให้ใช้ adjective ก่อนนะครับ เช่น เช่น <coughs> เช่น the old town wall นะครับ ไม่มีจุดนะครับ พี่ขอโทษ อ่ะ น้องเห็นไหมครับ มีคำนามตัวหลักอยู่ตัวหนึ่ง คำไหนเอ่ย อ๋อ ตอบมาดีครับน้อง wall นะครับ คำนามหลักนะครับ เห็นไหม คำนามหลัก แล้วเราเห็นตรงนี้ไหมครับ นี่เป็น adjective ตรงนี้ล่ะ คำนามเหมือนกันจริงไหม ซึ่งไอ้สองตัวเนี้ย มันขยายข้างหลัง เออ โอเคป่ะ เห็นไหม มี adjective และคำนามที่ทำหน้าที่ขยายคำนามอีกตัวหนึ่ง ให้ใช้ adjective ก่อน แล้วค่อยคำนามตัวนั้น แล้วค่อยขยายคำนามตัวหลัง โอเคป่ะ โอเคไหมครับ น้องเห็นไหมว่าอะไรเก่า กำแพง กำแพงเมืองเก่า กำแพงเมืองอ่ะมันเก่า โอเคป่ะ นะครับ ใครไม่รู้บ้างว่าเวลาแปลภาษาอังกฤษให้แปลจากข้างหลังมาข้างหน้า
เก่าเมืองกำแพง
น่าเกลียดนะครับ น่าเกลียดนะครับ เออ นะครับ อ่ะ อันนี้โอเคไหมครับ ต่อข้อ C นะครับ ข้อ C บอกว่าอะไร ถ้ามี adjective สองตัว ที่มีความหมายคล้ายกัน ให้ใช้ตัวคล้ายคล้ายกันหรืออยู่ในหมวดเดียวกันนะครับ ให้ใช้ ตัวที่สั้นกว่า วางก่อนนะครับ
เปล่า
อ่ะ เรามาดูตัวอย่างนี้นะครับ
บ้านพี่บ้านพี่ไม่จนขนาดนั้น
A bright cheerful smile นะครับ
กูไม่ให้แม่ง
ไม่มีขีดนะครับ ฮะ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 อะไรอ่ะ
เปล่า
ใครแซวเพื่อน
เปล่า
ใครแซวเพื่อน
อะไร อะไร
แน่แน่นะครับ อ่ะ
ซื้อมากูก็กินเองได้
bright แปลว่าอะไรครับ
สว่าง
bright แปลว่า
สดใส
ขอบคุณครับ สดใสนะครับ อ่ะ ในกรณีนี้นะครับ แปลว่าสดใสนะครับ เออ แปลว่าสว่างได้เหมือนกันแหละนะครับ อ่ะ แล้ว cheerful ล่ะครับ
เชียร์เชียร์เต็มเต็ม
เชียร์
วิงวิงนะครับ อาร่าเริงนะครับ โอเคป่ะ
ร่าเริง
รอยยิ้มที่สดใสร่าเริง โอเคป่ะ เห็นไหม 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 bright มันเขียนสั้นกว่า cheerful ตั้ง ตั้งสองตัวเนี่ย เออ นะครับ เห็นป่ะ ตั้งกว่าตั้งสองตัวเนี่ย ก็เลยเอา bright ขึ้นก่อนนะครับ อ่ะ ในกรณีนี้นะครับ ใช้ and เชื่อมได้ถ้ามันมีความหมายไง มีความหมายเหมือนกัน หรืออยู่ในหมวดเดียวกัน โอเคป่ะ โอเคนะครับ แต่นะครับ น้องๆดูโน้ตนิดนึงตรงดอกจันเล็กๆที่พี่โน้ตไว้นะครับ บอกว่าแต่ถ้าทั้งสองตัว ถ้าทั้งสองตัว มีความหมายต่างกัน ไม่ใช้ and นะ อืม โอเคป่ะ เช่นนะครับ เรามาดูนะ โอเคไหมเขียนให้ดูด้วยละกันเผื่อเผื่อผู้ชมทางบ้านจะดูไม่เข้าใจนะครับ เออ อ่ะตรงนี้นะครับ เช่น a lovely and old city ถามว่า lovely แปลว่าอะไรครับ อะไรนะครับ น่ารัก แล้ว old ล่ะ เออ มันเหมือนกันไหม ไม่เหมือนเลยใช่ไหมครับ ดังนั้นห้ามใช้ and นะครับ น่าเกลียดนะครับ ฆ่าทิ้งนะครับโอเคป่ะ อะไรนะครับ ตัดทิ้งครับนะครับ คือ adjective สองตัวมันสามารถวางติดกันได้นะครับ แต่ถ้ามีความหมายเหมือนกัน ก็เอาใช้ and ได้โอเคป่ะ อืม อ่ะ ดังนั้นเราจะเขียนใหม่เป็น a lovely old city นะครับ ทำไมถึง lovely ขึ้นก่อนนะ อะไรนะครับ ถ้าเราเรียงตามลำดับในช่องตารางนะ น้องจะเห็นว่า lovely คือ คือ opinion จริงไหม มันจะมาก่อนคำว่า age โอเคป่ะครับ โอเคป่ะ อ่ะ นะครับ ดูให้ดีนะครับ ถ้าไม่เข้าใจรีบถามนะ อ่ะ ทีนี้น้องๆดูในกล่องนิดนึงนะครับ เขาบอกว่า ใช้ and เมื่อ มี adjective ตามหลัง verb to be ได้นะ อืม ยังไงอ่ะ อ่ะ ตัวอย่างเดิมจากเมื่อกี้นะครับ พี่จะเอามาเขียนเป็นประโยคใหม่นะ ได้เป็น the city is old and lovely นะครับ มีน้องหลับเหรอครับ น้องไหวเปล่า อ่ะ เดี๋ยวยังไงพี่สอนจบ ชีทเพิ่มเติมแล้วพี่จะให้พักแป๊บหนึ่งนะครับ อีกไม่นานเดี๋ยวแป๊บเดียวเอง นิดเดียวนะครับ อ่ะ ทีนี้ เอาพี่ แล้วทำไม ทำไมถึง O ขึ้นก่อนอ่ะ ในเมื่อ O มันเป็น O มันเป็น age จริงไหมครับ ทำไมถึงขึ้นก่อน lovely ที่เป็น opinion ล่ะ สงสัยไหม สงสัยไหมครับ แอบเมื่อกี้มีคนตอบว่า O สั้นกว่านะครับ ใช่นะครับ คือในกรณีที่มันมีคำนามอยู่ด้านหลังแบบนี้ นะครับ จะให้เรียงตามออเดอร์ในช่องตารางนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้ เห็นไหม คือคำนามมันอยู่ข้างหน้า แล้วใช้ verb to be มาคั่นนะครับ อันนี้ก็เลยจะเรียงตามสั้นกว่ายาวกว่านั่นเอง โอเคป่ะ โอเคไหมครับ ตัวนี้ใช้ and เชื่อมได้นะ เพราะมันมี adjective ตามหลัง verb to be โอเคป่ะ นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูนะครับ มีใครไม่รู้จัก adjective ในรูป ing กับ ed บ้าง Raise your hand up. โอเค มีหนึ่งคนนะครับ เคยรู้จัก โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่จะทวนให้นะครับ ทำไมยิ้มได้เลยสีซ้ำเหมือนเดิม ไม่รู้จัก โอเค เราจะได้รู้กันนะครับ adjective ดูตามชีตเลยนะ ชีตเพิ่มเติมนะครับ adjective ในรูปของ ing กับ ed นะครับ มันคืออะไรอ่ะ สงสัยไหมอ่ะ เรามาดูตัวอย่างแรกนะครับ ถ้าเป็นในรูปของ ing เนี่ย มันจะ มันจะยังไงเอ่ย ใครที่เรียนมาแล้วตอบหน่อย มันจะยังไงครับ อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ พี่จำว่า สิ่งของแสดงออกมา กับถ้าเป็น ed อ่ะ คือเราแสดงออกมา นั่น ขอโทษครับน้อง อ่ะ มันกลับมาแล้วนะครับ
แล้ว
คือในจอมันมาก่อนครับ พี่เห็นในจอก่อนนะ
จอดับ จอดับ จอดับ
น้องอย่ารอพี่เล่น พี่กลัวนะ พี่นั่งคนเดียวนะกลัวนะเนี่ย
จอดับ
อ่ะ นะครับ สิ่งของแสดงออกมากับเราแสดงออกมามันต่างกันยังไงนะครับ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างนี้นะ อะไรนะครับ นะครับ ตัวอย่างนี้นะครับ นี่ละกัน The English class อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย is
Is
boring นะครับ
แปลว่าอะไร
คลาสเรียนวิชาภาษาอังกฤษเนี่ย มันน่าเบื่อมาก จริงไหมครับน้อง
จริงครับ
น้องที่น่าหลับเมื่อกี้อะ จริงเหรอ
จริงครับ
จริงอะ อย่าให้รู้นะว่าคาบอีตัวอื่นมีใครหลับนะครับ เพราะคลาสอื่นบอกว่ามันน่าเบื่อทุกวิชทุกคนเลยจริงๆ เออ พี่นั่งนั่งเครียดอะแป๊บหนึ่ง
อย่าไปเครียดอย่าไปเครียด
แล้วพี่ก็สอนต่อ เออ แล้วพี่ก็แกล้งด้วยการไม่ปล่อยเลยนะครับ
อืมอันนั้นน่าเครียดครับ
อุ้ย วิชานี้สนุกจังเลย
ขอบคุณมากครับน้องครับ
งั้นเรียนต่อ จบ
อ่า ดีเลยครับ แล้วงั้นเราก็เรียนต่อนะครับ
จบเลย
โอ้แม่เจ้า
อ่า นะครับ อ่ะ ตัวอย่างนี้นะครับ ข้างล่าง บอกว่า ฉันน่ะรู้สึกเบื่อ ไอ้คลาสอังกฤษนี้มากเลยอะ โอเคไหม เห็นความแตกต่างไหมครับ คือฉันรู้สึกเบื่อ ฉันรู้สึกออกมาเอง เราแสดงออกมา กับข้างบนเนี่ย มันทำให้เราน่ารู้รู้สึกเบื่อ ไม่ มันทำให้เราน่าเบื่อ โอเคปะ สิ่งของเห็นไหมครับ คลาสเรียนวิชาภาษาอังกฤษเนี่ย มันแสดงออกมาให้เรารู้สึกเบื่อ กับเนี่ย คือเราแสดงออกมาเลยว่าเราเบื่อมัน โอเคไหมครับ ใจว่าน้องที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนนะครับ ชัดเจนไหม อืม พี่เรียนมาสองเดือน พี่รู้แค่เนี้ยนะครับ ที่โรงเรียนนะ ที่โรงเรียนตอนมปลายนะครับ ได้แหละ อย่างนี้โอเคป่ะ จบแล้วนะครับ เออ นะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูชีทเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ชีทเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ น้องดูข้างล่างนะ เห็น pairs of adjectives ใช่ไหมครับ in ing กับ ed นะ คือคำเหล่านี้มันสามารถเติม ing ได้แล้วก็เติม ed ได้ด้วยนะครับ เห็นไหม alarming amazing annoying boring confusing disappointing อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงถ้าท้ายชั่วโมงมีเวลาเหลือพี่จะมาไล่แปลให้ทีละตัวละกันนะครับ โอเคไหม
ครับ
โอเคนะครับ
ครับ
โอเค เรานอนแหนจำกันได้ดีเหลือเกินนะครับ โอเค พี่ให้น้องพักห้านาทีนะครับ
ครับ
โอเค โอเค โอเค
ใครจะส่งของบัดดี้ก็แอบแอบมาไว้ตรงนี้ได้
พี่พุทธบอกงี้มันไม่แอบแล้วล่ะ
แอบแอบซุกไว้ในเสื้อเงี้ยแล้วก็ปล่อยลมไป
เปลี่ยนผ้าอนามัยกัน
ไปขอบัดดี้เลยได้ไหม
เฮ้ยใครบัดดี้ทันทันต้องการน้ำนะ
เงียบพักก่อนพักก่อน